มาแล้วครับ VIOS ปี 2010 เครื่อง 1.5 เกียร์ออโต้ สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก๊อบรถบ้านนะครับ มีรถเก๋งเล็ก ๆ มาแนะนำเสนอนะครับ ราคาถูกกว่ามอเตอร์ไซค์นะครับมาดูสีภายนอกเลยนะครับ สีสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็น VIOS ปี 2012 นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ สีขาวนะครับ นี่สีสวยๆเลยนะครับ ได้ล้อแม็กได้ยางนะครับ สีรอบคันเรียบร้อยเลยนะครับ รถบางๆเลยนะครับ รถมือเดียวเจ้าเดียวเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดท้ายให้ดูนะครับ <coughs> นี่นะครับ ท้ายใส่ของได้สบายเลยนะครับ นี่ครับ ท้ายกว้างๆเลยนะครับ นี่ครับยางอะไหล่พร้อมเลยนะครับ นี่นะครับ ใครสนใจทักได้เลยนะครับ ตัวนี้เอาไปเลยนะครับ ราคา 109,000 บาทนะครับ นี่ครับมาดูสีรอบคันเลยนะครับ นี่นะครับ สีสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ ภายในนะครับ นี่ผมพาดูภายในนะครับ เป็นเบาะหนังเลยนะครับ เปิดฝาโปรงนี่นะครับ เป็นเบาะหนังเลยนะครับ เบาะหนังแท้นะครับ ตัวนี้ นี่ครับ รถวิ่งมาแค่190,000นะครับ สวยๆเลยนะครับ ภายใน ยิบเลยนะครับ นี่นะครับ ฟิล์มติดให้ใหม่เรียบร้อยเลยนะครับ ฟิล์มผมติดให้ใหม่แล้วนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่เบาะหลังนะครับ เบาะหนังนะครับ สวยเลยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ 109,000 บาทนะครับ เดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องนะครับ นี่นะครับห้องเครื่องสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ ฝาโปรงเดิมๆเลยนะครับ ตาโตโยต้าอยู่ครบเลยนะครับรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ น็อตฝาขยับมานิดนึงนะครับ น็อตฝาขยับมานิดนึงนะครับ เก็บสีมาแต่ฝาโปรงเดิมนะครับ ซอกเดิมเลยนะครับ นี่ ซอกเดิมๆเลยนะครับ ตัวนี้วิ่งน้อยนะครับ ไมล์วิ่งแค่มา190,000นะครับ ใครสนใจทักได้เลยนะครับ รถของเราจอดอยู่ที่นนทบุรีบางบัวทองนะครับ อยู่ซอยบ้านลาดปลาดุกนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคา 109,000 บาท เป็น VIOS ปี 10 เกียร์ออโต้นะครับ ใครสนใจทักได้เลยนะครับผม ขอฝากกดติดตามในช่อง YouTube นะครับก๊อบรถบ้านนะครับ แล้วก็เพจก๊อบรถบ้านนะครับ แล้วก็เฟซสุริยะบัญชัยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ